ฉันไม่มีให้แกแล้วทำไมไม่ไปทำมาหากินบ้าง
ลูกคนเดียวแม่เลี้ยงไม่ได้หรอ
ทำตัวเป็นขยะสังคมไปวันๆมีลูกอย่างแกฉันโคตรเหนื่อยเลย
เออฟ้าไม่ได้ดีเหมือนลูกคนอื่นนี่แม่เลยเอาแต่ด่าแต่ว่าฟ้า
เรียนก็ไม่จบงานก็ไม่ทำขับรถไปวันๆสร้างแต่ความเดือดร้อนให้ชาวบ้านฉันว่าแกเกิดมาทำไมไอ้พวกเด็กเหลือขอ
ต้องว่ากันขนาดนี้เลยเหรอฟ้าเป็นลูกแม่นะ
ก็พวกแกมันเกินเยียวยาวันๆหาแต่เรื่องให้ฉันพอกันที่ไอ้ฟ้าต่อไปไม่ต้องขอตังค์ฉันนะ
ไงจ๊ะลูกสาว เอาฟ้า
นั่นมันฟ้านี่ ลูกคนนี้
โห ตากแดดขนาดเนี้ยหน้ายังไม่ดำเลยฟ้าเนี่ยเกรดเอจริงๆเลยนะ
ที่รักของฟ้าเนี่ยก็หล่อที่สุดเลย
แล้วมันจะมีใครที่ไหนกอดเอลพี่ซิ่งดีเท่าฟ้าแล้วล่ะ
ที่รักของเขาเนี่ยเท่เท่
ฟ้านี่แกโดดเรียนอีกแล้วใช่ไหม
แม่
แกนี่มันไม่เอาไหนจริงๆไอ้กิจพาฟ้าไปเสียคนอีกแล้วนะ
โอ๊ย
โดดเรียนอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้โดดวันนี้ครูปล่อยเร็ว
โกหกเมื่อวานพลอยบอกแม่ว่าตอนเย็นมีคาบเรียนเสริม
ก็ฟ้าไม่อยากเรียนน่ะแม่จะบังคับอะไรนักหนา
ไม่เรียนแล้วออกมาเลี้ยงควายไหมล่ะถ้าขืนคบกันต่อฉันว่าไม่จบแน่ ไปกลับบ้าน
โอ๊ยโอ๊ยกระเป๋า
เร็ว
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะลูกพลอย อยู่ในชุดมหาลัยน่ารักจังเลยนะ
สวัสดีครับแม่
กลับมาจากมหาลัยแล้วเหรอเป็นไงบ้างอะมีแฟนยัง
ฉันเพิ่งจะเรียนปีหนึ่งเอง จะให้รีบมีแฟนทำไมล่ะ
แล้วที่มหาลัยอะมีผู้ชายหล่อๆบ้างปะ
เฮ้ย จะพูดถึงผู้ชายคนอื่นทำไมมีผัวแล้วนะเว้ย
นี่ จะพูดอะไรก็ไว้หน้าฉันบ้างนะไอ้เกะ
แม่ ขอเงินหน่อยดิจะไปกินชาบูในอำเภออะ
วันนี้ฉันให้แกไปแล้วอยากได้เงินก็ช่วยฉันทำงาน
โอ๊ยอะไรอะแม่
ฉันไม่ให้แกหรอกนะถ้าอยากไปไหนก็ไปกันเลย
โอ๊ย ไปวันอื่นก็ได้วะ
น้องพลอยจ๊ะ วันนี้จะไปไหนหรือเปล่า ให้พี่ไปส่งไหม
ไม่ต้องเลยนะ ไปได้แล้วป่ะ
งั้นพี่ไปก่อนนะจ๊ะ
แล้วแกจะมองตามผัวฉันทำไม
อะไรยายฟ้า ฉันเพื่อนแกนะ
เมื่อไหร่จะเลิกคบกับมันสักทีฮะฟ้า เรียนก็ไม่จบไม่มีอนาคต
ฟ้าคบกับกิจมาตั้งนาน แม่จะให้เลิกได้ไงอะ
ฟ้า แกจะไม่เรียนต่อจริงๆหรอ
ไม่อะขี้เกียจเรียน เรียนไปไม่ดีเดี๋ยวแม่ก็ด่า
ฉันเหนื่อยจะพูดกับแกแล้วนะโอ้
อุตส่าห์ได้มา200พอไปเล่นนะโดนกินหมดเลย
นี่ก็ไม่ค่อยมีคนจ้างงานแล้วนะ นี่ พลอย วันนี้ก็ไม่มีเรียนเหรอ
อ๋อ พอดีฉันฝึกงานอะแล้ววันนี้บริษัทหยุด พวกแกสองคนทำงานโปรโมทเว็บกันเหรอ
ใช่สนใจเล่นปะ
มันไม่ดีนะ แล้วก็เสี่ยงถูกจับอีก ตอนนี้เขากวาดล้างกันอยู่
ก็มันได้เงินอะพอฉันขอแม่แม่ก็ไม่ให้
ทำไมอ่ะหรือว่าแกจะให้เงินพวกฉัน
ฉันก็แค่อยากเตือนอะเห็นเป็นเพื่อน
เพื่อนเหรอ งั้นฉันขอยืมเงินสัก200ดิเพื่อน
ไม่มีอะ
นี่พลอย จะเรียนจบแล้วนี่ยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ถามแบบนั้นทำไม จะจีบพลอยมันเหรอ
อะไรเนี่ยพลอยมันก็เพื่อนปะ
พวกแกนี่มันก็คิดได้แค่นี้อะฉันไม่คุยด้วยแล้ว
เอ้า
ทำเป็นสอน ตัวเองยังเรียนไม่จบเลย
เอาไงต่อดีอะ
จะรู้เหรอ
ฉันไม่มีให้แกแล้วทำไมไม่ไปทำมาหากินบ้าง
ลูกคนเดียวแม่เลี้ยงไม่ได้เหรอ
ชาตินี้แกคงคิดไม่ได้แล้วทำตัวเป็นขยะสังคมไปวันๆมีลูกอย่างแกฉันโคตรเหนื่อยเลย
เออ ฟ้ามันไม่ได้ดีเหมือนลูกคนอื่นนี่ แม่เลยเอาแต่ด่าแต่ว่าฟ้า
แล้วแกเคยทำตัวให้ฉันชื่นชมบ้างไหมดูแกทำตัวสิ เรียนก็ไม่จบงานก็ไม่ทำขับรถไปวันๆสร้างแต่ความเดือดร้อนให้ชาวบ้านฉันว่าแกเกิดมาทำไมไอ้พวกเด็กเหลือขอ
ต้องว่ากันขนาดนี้เลยเหรอ ฟ้าเป็นลูกแม่นะ
ใช่แม่มันเกินไปแล้วนะว่าพวกเราเป็นเด็กเหลือขออ่ะ
ก็พวกแกมันเกินเยียวยาวันๆหาแต่เรื่องให้ฉันพอกันที่ไอ้ฟ้าต่อไปไม่ต้องขอตังค์ฉันนะ
เอาไงดีเนี่ย แม่ไม่ให้เงินแล้ว พลอย แกทำงานแล้วเหรอวะ
เออดิ ก็ฉันเรียนจบแล้วนี่
ไหนๆก็มาแล้ว มีเงินให้ฉันยืมสัก200ไหม ไม่มีเงินกินข้าวเลยว่ะ
แล้วทองที่พวกแกใส่อยู่อ่ะ ไม่เอาไปขายอ่ะ
มันทองปลอมอะ หรือแกรับฉันเข้าไปทำงานหน่อยสิ ฉันว่าฉันต้องหาเงินแล้วว่ะ
นี่ ฉันไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะ จะรับเข้าทำงานได้ยังไง แล้วเพิ่งคิดได้เหรอว่าต้องทำงานอะ
ตอนนี้แม่ไม่ให้เงินฉันแล้วอะแล้วว่าฉันด้วยว่าเป็นเด็กเหลือขอ
ลองไปสมัครงานโรงงานดูไหมล่ะ ฉันเห็นเขารับคนอยู่นะ
พาฉันไปหน่อยดิ นะ
เรื่องแค่นี้แกทำเองไม่ได้หรอ
ช่วยหน่อย
เออ ช่วยหน่อยนะ ให้ฟ้าไปทำงานอ่ะ พวกฉันจะได้มีเงินใช้
เอ้า แล้วแกไม่ทำหรอ
แกมาอยู่โลกนี้จำแทบไม่ได้เลยว่ะ
ถ้าไม่ทำให้มันเรียบร้อยอ่ะเขาก็ไม่รับฉันเข้าทำงานนะสิ
แล้วทำงานเป็นยังไงบ้างอะ
เหนื่อยอ่ะ ปวดตัวไปหมดเลย
หัดลุกขึ้นมาทำมาหากินบ้างนะดีแล้ว ฉันจะได้หมดห่วง อย่างน้อยถ้าฉันตายไป แกก็คงอยู่ได้ ถ้าแกหวังพึ่งแฟนแก ฉันคงตายตาไม่หลับ
แล้วแฟนแกอะได้งานไหม
ฉันก็รอมันอยู่เนี่ย เป็นไง ได้งานไหม
ไม่ได้อ่ะ แถมมาดูถูกฉันเรื่องการแต่งตัวด้วยนะ นี่มันยุคไหนแล้ว ยังจะมาดูถูกอีก
มันคือกฎระเบียบของแต่ละที่ แกแต่งตัวอย่างเงี้ยใครเขาจะไปรับล่ะ ขนาดฟ้ายังต้องแต่งตัวเรียบร้อยเลย
เนี่ย พอฉันจะทำมาหากิน ก็ไม่มีใครเข้าใจบังคับให้ฉันแต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้ แล้วฉันเป็นแบบเนี้ยใช่ฉันทำยังไง
ถ้าแกมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หาเงินเองได้ก็ไม่ต้องง้อใคร แล้วแกจะแต่งตัวแบบไหน ออกกฎยังไงมันก็ทำได้ แล้วนี่ดูตัวแกเองสิ เป็นคนกระจอก แถมไม่คิดจะพัฒนา สภาพยังกระโจนเหมือนคนติดยา เป็นฉันก็ไม่รับแกหรอก ทุกวันเนี่ยฉันยังรับแกไม่ได้เลย
ตัดสินใจเอาละกัน จะเลือกเงินหรือสไตล์ตัวเอง
เหนื่อยแทบตาย ทำงานทั้งวันได้แค่300เอง
แรกๆก็อย่างเงี้ยแหละทำไปเดี๋ยวก็ชิน
ทำไมการทำงานมันเหนื่อยแบบนี้วะ
ก็ไม่ทุกงานหรอกมั้ง ดูพลอยดิ ทำงานอยู่ห้องแอร์เย็นสบาย
แล้วทำไมเราไม่ได้งานแบบนั้นมั่งอะต้องมาทำงานแบกหามเป็นสาวโรงงาน
ให้ทำยังไงล่ะ ก็เราเรียนไม่จบทั้งคู่ จะไปทำงานดีเหมือนพลอยได้ยังไง
คิดถึงชีวิตตอนไปซิ่งรถว่ะตอนนั้นเขามีความสุขเลย
แต่ฟ้าคิดว่าไม่ชอบชีวิตแบบนั้นเลยอะรู้สึกไร้ประโยชน์ยังไงก็ไม่รู้ ตอนเนี้ยเราคิดเรื่องทำมาหากินหาเงินอะดีแล้วกิจ เพราะว่าเราต้องเตรียมสร้างครอบครัวกันแล้ว
สร้างครอบครัวอะไรเราจะแต่งงานกันเหรอ แค่เนี่ยแล้วก็ไม่มีเงินกินกันแล้วนะอย่าแต่งงานเลย
เรื่องนั้นอะฟ้าไม่หวังหรอก แต่ที่บอกว่ามาสร้างครอบครัว ฟ้าท้อง
ฮะ เอาดีๆดิฟ้าท้องเหรอ
ใช่ ประจำเดือนไม่มา3 เดือนแล้ว ไปตรวจอะก็นั่นแหละ นี่ยังไม่ได้บอกใครเลยนะ แล้วก็อย่าคิดเรื่องเอาออก ไม่ทันละ
แล้วปล่อยให้ท้องได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ที่ผ่านมาก็รอดตลอด ใครจะไปคิดว่าอยู่ๆก็มา
แล้วก็เลือกเวลามาด้วยนะตอนนี้ยังไม่ได้สร้างตัวเลย
ถึงบอกไงว่าเราต้องคิดเรื่องนี้แล้ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยยังไม่ได้จะตั้งตัวเลย
อะไร
ทำไมแกไม่ใช้สิทธิ์ลาคลอดอ่ะ ต้องลาออกเลยเหรอ
ตอนนี้กิจเขาหาเงินได้เยอะอะ ลูกออกมาฉันก็แค่อยู่เลี้ยงไม่ต้องไปทำงาน
กิจมันทำงานก่อสร้างไม่ใช่เหรอ เราได้เงินมาจากไหนถึงขั้นให้แกออกจากงานเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไปทำงานอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ใช่สักหน่อย กิจเขาได้นายดี ก็เลยให้ไปทำงานช่วยที่บ้าน
แล้วมันมั่นคงจริงเหรอ
ก็มั่นคงแหละ ทุกวันนี้ได้เงินเดือนทั้งหลายหมื่น
วันนี้แม่กับลูกจะไปช้อปปิ้งที่ไหนไหมวันนี้พ่อได้เงินมาเยอะเลย
ไอ้กิจ แกไปทำงานอะไรให้นายแกเนี่ย
สงสัยอะไรอ่ะแม่ก็งานทั่วไปนี่แหละเพราะนายผมมันมีหลายกิจการ
แน่ใจนะว่าไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดี อย่าให้ลูกฉันซวยไปด้วยล่ะ
แม่ กิจได้งานทำแม่ก็ว่า ไม่มีงานทำแม่ก็ด่า
ฉันก็แค่เป็นห่วง กลัวจะซวยมาถึงแก ตอนนี้ก็มีลูกแล้ว คิดให้ดีๆ เลี้ยงเขาให้ดีด้วย อย่าให้พลาดเหมือนฉัน แบบที่ฉันเลี้ยงแก
นี่ฟ้าเราไปเที่ยวกันไหม
คุณตำรวจมาทำอะไรคะ
วันนี้เขาตัดสินโทษกันแล้วนี่ เห็นว่ากิจกับนายมันโดนข้อหาเรื่องค้ายา
ฉันว่าแล้วเชียวมันต้องทำงานผิดกฎหมาย เป็นแค่คนก่อสร้างอยู่ดีๆก็รวยขึ้นมา
ไม่คิดเหมือนกันว่ากิจจะทำแบบนั้น นึกว่าคิดได้แล้วซะอีก
แล้วแกอะจะเอายังไงต่อ
ฉันเหรอ ก็คงต้องกลับไปทำงานโรงงานแหละ ไม่มีทางเลือกแล้ว
ถ้าตอนนั้นเชื่อแม่สักหน่อย ตอนเนี้ยแกก็คงไม่ต้องมีชีวิตแบบนี้
ถ้าฉันตั้งใจเรียนไม่ทำตัวแบบนั้น ตอนนี้ฉันคงมีชีวิตที่ดีแบบแกแล้วแหละพลอย
คิดได้ตอนนี้ก็สายไปนิดนึงแหละ แต่ก็เริ่มใหม่ได้นะ เหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยฉันนี่แหละ สูตรสำเร็จเด็ดใจแตกจริงๆยายฟ้าเอ้ย